นักเรียน 5 คนเข้าหลบฝนกระท่อมริมทางหลังเลิกเรียนเจอฟ้าผ่าใส่ต้นมะขามช็อกหมดสติ จากกรณีเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก 31 ได้รับแจ้งเหตุมีฟ้าผ่านักเรียนหมดสติ 5 คนที่บริเวณกระท่อมนาริมทางบ้านดอนตะหนินหมู่ 16 ติดต่อบ้านดอนทะแยงหมู่ 3 ตำบลบ้านปราง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบเด็กนักเรียน 5 คนอยู่ในสภาพช็อกและร่างกายก็อ่อนแรงค่ะจึงได้สอบถามเหตุการณ์ในเบื้องต้นพบว่าถูกฟ้าผ่าลงมาที่บริเวณต้นมะขามทำให้หมดสติเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านเหลื่อมล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุพบว่าเป็นจุดที่หลบฝนของนักเรียนอยู่ริมทางมีร่องรอยถูกฟ้าผ่าผู้ใหญ่บ้านได้เปิดเผยตอนเจอหมดสติพร้อมโชว์ของดีพระหลวงพ่อคูณคุ้มครองเด็ก 5 รายรอดปาฏิหาริย์ค่ะ ได้สอบถามน้องวันวาซึ่งเป็นผู้หญิงและน้องพอดซึ่งเป็นผู้ชายนักเรียน2คนใน 5 คนที่ถูกฟ้าผ่าได้เปิดเผยว่าในช่วงเย็นเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนตนก็ได้ขับรถกำลังจะกลับบ้านฝนเริ่มตกลมแรงจึงได้ขับรถไปหลบในกระท่อมริมทางเพื่อหลบฝนค่ะยืนยันว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือสักพักก็ได้มีเพื่อนพูดขึ้นว่าลมแรงใครจะอยู่ก็อยู่นะแต่ตนเองจะออกไปละ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่า1ครั้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าเพื่อนนอนสลบกันหมดเลยจึงได้ไปตามคนมาช่วยค่ะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วหลังจากกลับมาบ้านพ่อแม่ก็เรียกขวัญให้ค่ะส่วนอาการบาดเจ็บมีแผลที่หลังเป็นแผลเล็กน้อยส่วนอีก2คนที่เหลือยังอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์และไม่กล้าเข้าไปหลบฝนในกระท่อมอีกแล้วและอยากฝากเตือนคนอื่นด้วยค่ะ นายพานุภักษ์ยอดปรางผู้ใหญ่บ้านดอนทะแยงหมู่ 3 ได้เปิดเผยว่าตนได้รับแจ้งจากชาวบ้านจึงได้เข้าไปตรวจดูก็พบว่ามีเด็กนักเรียนทั้ง 5 คนอยู่ในสภาพช็อกและหมดสติจึงได้พยายามปลุกให้ตื่นพอตื่นมาตนก็ใช้วิธีโบราณโดยการใช้สุราพ่นใส่นักเรียนทั้ง 5 คน เพื่อให้ได้สติค่ะหลังจากนั้นจึงให้ทางกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ตนคิดว่านักเรียนทั้ง 5 คนโชคดีมาก เพราะช่วงเวลานั้นฝนและฟ้าแรงมาก ส่วนที่ตรงนั้นล่ำลือว่ามีคนตายทั้งกลมก็ไม่เป็นความจริงเพราะผู้หญิงที่ตายไม่ได้ตายตรงนั้นด้วยส่วนระหว่างที่ตนช่วยเหลือเด็กทั้ง 5 คน พบว่ามีการห้อยพระ ซึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ซึ่งคาดว่าบารมีหลวงพ่อคูณคงช่วยเหลือเด็กทั้ง 5 คนทำให้รอดตายจากฟ้าผ่าในครั้งนี้ค่ะ นายชำนาญสมัครกล้าอาสากู้ภัยฮุก 31 จังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดเผยว่าได้รับแจ้งเหตุจากทางโรงพยาบาลบ้านเหลื่อม ว่ามีเด็กนักเรียนถูกฟ้าผ่าจำนวน 5 คน จึงได้ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบว่าเป็นกระท่อมริมทาง มีเด็ก 5 คน 3 คนมีสติอยู่ แต่เกิดอาการแน่นหน้าอกและหนาวสั่น ส่วนอีก 2 คนมีอาการตาค้างและช็อก ตนจึงได้นำเด็กทั้งหมดส่งโรงพยาบาลบ้านเหลื่อม แต่เด็กอีก 2 คนมีญาติมารอรับระหว่างทางเพื่อไปส่งโรงพยาบาลเอง ส่วนอีก 3 คนยังมีสติอยู่ ตนก็ได้นำส่งโรงพยาบาล ส่วนจุดที่เกิดเหตุนั้น ฝนตกไม่แรงแต่ลมแรงและฟ้าร้องดังมากค่ะ ได้สอบถามก็พบว่ามาหลบฝนหลังจากเลิกเรียนและได้ยินเสียงฟ้าผ่าใกล้เคียงกันทำให้เกิดอาการช็อกและหมดสติไป โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
การไหมว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงครับ
เหตุการณ์ผมไปเกือบถึงแล้วญาติเขาออกมาก่อน ผมสอบถามเด็กนักเรียนบอกว่าพากันหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับศาลตะปู สอบถามว่าเด็กเล่นโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์อะไรบอกว่าไม่มีไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยพากันหลบฝนอยู่เฉยๆ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงฟ้าผ่าปั้ง สองคนล้มลง
ครับ
หมดสติแต่อีก3คน ยังมีสติช่วยเหลือ <coughs> ตัวเองก็เลยได้โทรศัพท์ไปแจ้งญาติก่อนหน้านั้น
น้องบอกไหมครับว่าน้องกำลังจะเดินทางไปที่ไหนครับ
น้องกำลังจะกลับบ้านครับ พอดีน้องมาจากเมื่อวานมันมีตลาดนัดคลองถม
ตอนที่เกิดเหตุเกิดพายุฝนตกแรงไหมครับ
ฝนตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าลมกันโชกมาก
แล้วตอนนี้พอจะทราบอาการของน้องไหมครับว่าปลอดภัยกันทั้ง5คนหรือยัง
พอดีสอบถามแล้วก็อีก2คนรู้สึกว่าส่งโรงพยาบาลมหาราชแต่อีก3คนรู้สึกตัวดีไม่เป็นไรครับ
ช่วงนี้อยากจะฝากอะไรไหมครับในช่วงของหน้าฝนนะครับ
ช่วงนี้หน้าฝนก็ช่วยกันระมัดระวังด้วยนะครับเวลาออก หรือมีลมมีฝนตกก็กรุณาอย่าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ หลีกเลี่ยงควรหลีกครับ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเพราะช่วงนี้ฟ้ามันแรงมากครับช่วงนี้ ครับ
News24 สถานีประชาชน สมชาย ยำเกรงภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน